ชาวบ้านกินข้าวกับแมงวันอยู่แล้วค่ะ
เหรอ
กินข้าวมีแมงวันเป็นเพื่อนบางทีก็กินแมงวันเข้าไปด้วย
เหรอ
ค่ะชาวบ้านบ้านเรา
ฮะ นายกช่วยนะ แล้วก็ ผมดูแล้วคงต้องด่วนเลยวันนี้เดี๋ยวเมื่อโคเข้าเลย เดี๋ยวน้ำไม่กว้าง นะงบไม่เกินห้าแสนได้ข่าวมีงบอยู่แล้วเนี่ยคือกำลังคุยกันว่าขยะที่ตกค้างอยู่เนี่ย เราจะกำจัดอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดมลภาวะหรือน้ำเสียลงไปข้างล่างเพราะที่ตรงนี้มันสูงนะครับ แล้ว กรมควบคุมมลพิษนะครับซึ่งเป็นข้อมูลแหล่งวิชาการเนี่ย จะเป็นคน
การกระทรวงมหาดไทย
วางแผนนะครับ
ท่านพรพจน์ เพ็ญพาส รองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายวินัยโตเจริญ รองอธิบดีกรมการปกครอง
เรียนท่านศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรี ว่ากระทรวงมหาดไทยที่เคารพอย่างสูง และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยได้เมตตาให้เกียรติมาเยี่ยมองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนมีความมุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการขยะมูลฝอยตกค้าง บ่อขยะเชิงภูเขาทองหมู่ห้ามุ่งมั่น ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้เรียบร้อยโดยเร็วแต่เนื่องจากปีนี้มีปริมาณน้ำฝนมากขึ้น
สุดยอด
ส่งผลให้บ่อกักน้ำขยะอีกทั้งมีการปรับปรุงบ่อกักน้ำซักขยะเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการกักน้ำให้เพิ่มขึ้นขยะทุกบ่อ และตลอดแนวรางน้ำเพื่อบำบัดน้ำในบ่อ
ผม ผมผมไม่น่าจะทันนะ
รวมถึงการป้องกันและกลิ่น แมลงวันอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ท่านรองผู้ว่าและ ผู้มีเกียรติสื่อมวลชนครับ วันนี้เท่าที่ผมได้เห็นบ่อขยะ ก็ เห็นแล้วก็สบายใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่า ส่วนราชการหรือนักวิชาการเนี่ยได้เข้ามาดู นะครับเพื่อให้การบริหารจัดการตรงนี้มันดีขึ้น แต่วันนี้ก็ยังมีน้ำเสียเมื่อฝนตกก็ไหลลงไปบ้างนะครับ เอ่อ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่สูง ถ้ามองดูแล้ว ชุมชนหรือเมืองก็จะอยู่ข้างล่าง ครับ เมื่อห้าหกปีก่อนผมเคยแอบมาดู นะครับท่านผู้ว่าเคยแอบมาดูเพราะว่า ชุมชนที่อยู่ที่นี่นะครับได้ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ดูบริเวณที่น้ำจะไหลผ่านอะไรเงี้ยนะครับหรือพืชอีกตัวหนึ่งคือผักตบชวา เอ่อต้องรบกวนทางอบตท้องถิ่นนะครับต้องช่วยแล้วก็ทำทันทีเลยบ่ายนี้มาทำเลยครับ นะครับ ผมเชื่อว่าปัญหาขยะตรงนี้ก็จะหมดไปภายในปีสองปี
ก็คือวันนี้ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ลงลงพื้นที่นะคะบ่อขยะเชิงเขาทองแก่งเสี้ยนพวกเราชาวบ้านเนี่ยก็มีความคิดเห็นกันหลากหลายแต่ว่ากลุ่มเราเนี่ย วันนี้เราได้ยื่นหนังสือกับท่านศักดาวิเชียรศิลป์แล้วก็ท่านผู้ว่า ท่านก็ลงลงที่บ่อขยะค่ะว่าก็ความรู้สึกดีนะคะที่ท่านคิดว่ากระบวนการการแก้ไขเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นแล้วจากที่เราร้องเรียนกันมานานแสนนานจนจนไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนี้ไหมแต่ถามว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านศักดามาท่านผู้ว่ามาแล้วก็เดี๋ยวดิฉันเองตัวแทนชาวบ้านบางส่วนจะเข้าร่วมประชุมกับท่านด้วยที่ที่จังหวัดต่อค่ะ และในส่วนมุมมองของการขนหรือหรือล่อนหรือว่าจะขนย้ายเนี่ยก็ต้องไปสรุปกันอีกทีปลายทางก็วันนี้เดี๋ยวคงได้เข้าร่วมประชุมมาค่ะแต่ชาวบ้านทุกคนดีใจนะคะที่ที่ท่านลงมาด้วยการประสานงานแล้วท่านเองไม่เคยทอดทิ้งอ่าไม่ได้ทอดทิ้งชาวบ้านท่านประสานงานมาตลอดเวลาจนวันนี้ท่านลงมาดูบ่อด้วยตัวเองก็ท่านก็ไม่ถือตัวนะคะท่านก็ลงไปที่บ่อไปดูความเดือดร้อนเบื้องต้นเลยท่านก็สั่งเรื่องการขุดบ่อก่อนเลย ที่จะเก็บน้ำ เพิ่ม ก็อยากจะฝากถึงท่านว่า ดิฉันและตัวแทนชาวบ้านและชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยอยากให้มันมีอะไรเกิดความชอบธรรมเกิดขึ้นนะคะทุกวันนี้ที่มันมันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยเพราะมันไม่เกิดความชอบธรรมไงคะ อยากให้ท่านลงมาแล้วก็ฝากถึงท่านว่าเอาเรื่องนี้ให้จบค่ะท่าน เพราะว่ามันเป็นมหากาพย์แล้วก็มั่นใจนะคะว่าท่านเองท่านผู้ว่าเองแล้วก็หน่วยงานอื่นเนี่ยคาดว่าน่าจะเอาจบ และเรามารอดูกันต่อไปนะคะว่าบ่อขยะแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะ